ในมุมของโชคลาภของชาวราศีกรกฎเนี่ย มีเกณฑ์การได้โชคได้ลาภชัดเจนค่อนข้างที่จะชัดมากๆด้วยทั้งเดือนนะครับ
อืม
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์แอนค่ะ ชี้ดวงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกราศีกรกฎ
ระวังเรื่องเงินเงินทองทอง
ระวังเรื่องเงินเงินทองทอง
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจตรวจดวงชะตากับอาจารย์แอนอาจารย์หมื่นหรืออาจารย์ศรีสามารถทักมาจองคิวตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างได้เลยค่ะ
พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับแล้วก็แคปชั่นของเราก็บอกไว้แล้วว่าระวังเรื่องเงินเงินทองทองนะครับชาวราศีกรกฎส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องเรื่องการเงินนิดนึงในเดือนนี้
อืม
แคปชั่นอาจจะดูแรงคอนเทนต์อาจจะดูแรงแต่ ในความแรงในความเสียหายที่เราจะกล่าวจากนี้ไปมันมีทางออกนะครับในเรื่องดีมันก็มีในเรื่องเสียมันก็มีแต่แค่ให้รู้ว่า ทุกเรื่องเสียมีทางออกก็อยากให้ติดตามเราจนจบนะครับ
อืม อืม
อ่ะตามแคปชั่นของเรานะครับระวังเรื่องเงินเงินทองทองอย่างแรกเลยชาวราศีกรกฎเนี่ยการเงินมีทั้งบวกและลบ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยโดดเด่นมาก ในมุมกลับกันพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกในครึ่งเดือนแรกในชาวราศีกรกฎเนี่ย ถ้ามุ่งเน้นไปในแง่ของผลประโยชน์ของของรายได้รายรับเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ ได้รายได้สูงมากในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับแต่ในทางกลับกันในช่วงครึ่งเดือนหลังมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัวค่อนข้างสูงนะครับหรือครอบครัว
อืม
เข้ามาวุ่นวายกับกับสถานะการเงินของชาวราศีกรกฎมากเกินไปในทางกลับกันถ้าทำงานร่วมกับครอบครัวอยู่แล้ว การเงินในครึ่งเดือนหลังนี่ถือว่าถือว่าแทนที่จะ จะจะติดลบหรือว่ามีปัญหานะกลับจะโดดเด่นหรืออย่างน้อยๆเจอปัญหาติดขัดจริงๆเนี่ยมันก็ทรงประคองได้นะครับ
อืม
แต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกันก็ต้องระมัดระวังนิดนึงมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเพราะว่าญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ อีกมุมหนึ่งก็คือในเรื่องของ สุขภาพ
ค่ะ
โดยเฉพาะสุขภาพของคนรักนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์ที่คนรักจะเจ็บป่วย หรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวมีเกณฑ์เจ็บป่วยสุดท้ายแล้วมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายการเสียเงินเสียทอง เน้นมากๆก็คือช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว
อืม
มีเกณฑ์ที่จะเกิดค่าใช้จ่ายในมุมประมาณนั้นหรือแม้กระทั่งสุขภาพของชาวราศีกรกฎเองก็ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือโชคลาภ นะครับในมุมของโชคลาภของชาวราศีกรกฎเนี่ย มีเกณฑ์การได้โชคได้ลาภชัดเจนค่อนข้างที่จะชัดมากๆด้วยทั้งเดือนนะครับแต่มันจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับครึ่งเดือนแรก
อืม
มันเป็นเกณฑ์โชคลาภที่ชาวราศีกรกฎควบคุมได้
อืม
นั่นก็หมายความว่าหนึ่งอาจจะเป็นลาภลอยสองอาจจะเป็นโชคลาภที่ชาวราศีกรกฎ ควรจะได้และพึงที่จะได้
อืม
นะครับพอครึ่งเดือนหลังไปแล้วมันเป็นเกณฑ์ในเรื่องของการทุกขลาภแหละมันเป็นเกณฑ์ต่อเนื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยการสูญเสียทั้งหลายแหละนะครับ
อืม
มีโอกาสที่จะได้แต่มาจากการสูญเสียก่อนถ้ามันเกี่ยวกับการงานมันก็อาจจะเป็นงานที่เราแก้ไขมาก่อนหน้านั้นแล้วเราได้เงินหรือเราแก้ไขณขณะนี้แล้วมันประสบความสำเร็จแล้วเราได้เงินเงินมันอาจจะมาเร็วกว่าปกติอะไรแบบเนี้ย
อืม
การที่ชาวราศีกรกฎถ้าได้เงินเร็วในช่วงนี้แสดงว่า มันจะมีงานใหม่เข้ามา งานที่จะสร้างรายได้ในอนาคตแต่งานใหม่ที่จะเข้ามาต่อจากงานที่เราได้เงินเร็วเนี่ยเงินมันก็จะเหมือน
อืม
balance กันอะไอ้นี่เร็วขึ้นแต่ไอ้นั่นจะยืดไป
อืม
งานใหม่ที่จะเข้ามาจะยืดไปเพราะฉะนั้นเดือนนี้ทั้งเดือนอะไรที่เกี่ยวกับรายได้ที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ที่เกี่ยวกับการเงินเข้ามาเน้นว่าเข้ามาใหม่ชาวราศีกรกฎอาจจะมองดูกำลังตัวเองมองดูทุนมองดูสายป่านตัวเองก่อนว่าเราเราไหวไหมเรายืดได้ไหมนะครับถ้าได้คือได้ถ้าไหวคือไหวถ้าไม่ไหวก็เลื่อนได้คือเลื่อน
อืม
นะครับคราวนี้มาดูในมุมของไพ่ของน้องแอนบ้างนะครับว่าจะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎบ้างครับ
ชาวราศีกรกฎคะช่วงนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
อือฮึ
ชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรกันบ้างแอนมองว่าแบบนี้ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎนะมีเกณฑ์เรื่องของสุขภาพก่อนเรื่องของสุขภาพมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในช่วงบริเวณช่องท้อง
อืม อือฮึ อืม
ช่องท้องลำไส้ระบบการขับถ่ายการปวดท้องได้ทั้งหมด คือ ปัญหาสุขภาพในตอนนี้บางทีถ้าตามไพ่นะไม่ใช่แค่การกินยาแล้วรักษาหายต้องเป็นการแบบหาคุณหมอปรึกษาคุณหมอหรือมีกระบวนการทางการแพทย์ต้องได้รับคำแนะนำจากแพทย์ใครที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้แนะนำว่าในช่วงจังหวะดาวแบบนี้เองมันอาจจะมีอาการแบบนี้ขึ้นมาหรือกระตุ้นการเกิดอาการทำให้คุณแบบเฮ้ยกินยาไม่ได้แล้วเว้ยต้องไปหาหมอกับอีกอย่างหนึ่งค่ะชาวราศีกรกฎในช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องที่ตนเองเนี่ย
อืม ครับ
present ตนเองไปแล้วว่า ทำแบบนี้ได้หรือมั่นใจอะไรในความสามารถตัวเองแต่ตอนนี้มันมีเกณฑ์ที่ความลับจะแตกแล้วกลายเป็นว่าคุณต้องขอคำแนะนำขอคำปรึกษาแล้วว่า
อืม
present ตัวเองไปเยอะเลยอะว่าทำอันนี้ได้
อืม
ฉันต้องทำยังไงต่อไปดีเธอช่วยให้คำแนะนำหน่อยหรือครูบาอาจารย์หรือคนที่เขามีความรู้ทางด้านนี้จริงๆหรือชาวราศีกรกฎอีกอย่างหนึ่งในช่วงจังหวะนี้การได้ตำแหน่งได้งานเข้ามาในมือเนี่ยกลายเป็นว่าตำแหน่งและงานเนี่ยมันเหมือนกับเราเคยคุยไว้แต่แรกแล้วว่าเรามีความสามารถตรงนี้แต่พองานมันมาถึงมือจริงๆมาในจังหวะที่เราไม่พร้อม
อือฮึ อือฮึ
คนก็เลยดูออกเลยว่าอ้าวไอ้ที่ตกลงไอ้ที่พูดไว้เนี่ย
อืม
ไม่ได้เป็นตามนั้นนี่นาอะไรประมาณนี้มันมีเกณฑ์ความลับถูกเปิดเผยแล้วทำให้ตัวเองอ่ะรู้สึกกดดันรู้สึกเครียด
อืมอืมอืมครับ อืมครับ
ถ้าคนทำงานก็ระมัดระวังความเครียดแล้วแบบเครียดลงกระเพาะบางทีเครียดเพราะระแวงว่าตัวเราเองทำอะไรผิดไปหรือเปล่ากับเครียดเพราะคนอื่นนะพาให้เราระแวงค่ะ
อืม อืม
มาดูข้อดีกันบ้างว่าในช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ข้อดีของชาวราศีกรกฎในตอนนี้คืออะไร ข้อดีคือคนที่ เดินทาง เอาข้อดีก่อนนะ คนที่เดินทางในตอนนี้เดินทางแล้วดี เดินทางทำบุญทำกุศลดี เดินทางแล้วแบบมีเป้าหมายที่จะเดินทางอยู่แล้วดี แต่ ในข้อดีเขาก็บอกว่า ระมัดระวังการเดินทางที่เดินทางไปแล้วมีปากเสียงกับคนที่ ร่วมเดินทางหรืออีกในนึง
อืม
ถ้าการทำงานของชาวราศีกรกฎ จะทำงานจะร่วมอะไรกับใคร แต่เป็นงานระยะสั้นๆนะ มีเกณฑ์ที่วางแผนไว้แบบเนี้ย และคิดว่ามันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่สุดท้ายมันต้องได้ถกได้เถียงกัน ถ้าไม่ได้ถกได้เถียงไม่ได้พูดไม่ได้จากันกลายเป็นว่า เอออตามกันแล้วเสียหาย
อืม
อืม
นะอย่าลืมนะครับว่านี่คือข้อดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการถกเถียงให้คุณรู้ได้เลยว่าผลลัพธ์มันดี
ใช่ อืมแต่ถ้าคุณไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะบอกแล้วสุดท้ายคือมา
ครับ อืม อืม
พูดวิจารณ์กันทีหลังอันเนี้ยจะกลายเป็นว่า
อืมอืม ครับ
อ้าว มึงกับกูตอนแรกก็ตกลงปรงใจกันน่ะ
อืมอ่าอ่าอ่าประมาณนั้น
เออ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นข้อดีคือถ้าใครระวังตัวได้ตามนี้ก่อน หรือใครคิดว่า
อืม
เอ้ย พูดดีไหม พูดดีไหม พูดแล้วดีแต่ต้องระวังคำพูด
อืม อืม
ส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังค่ะ เรื่องที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องเงินเงินทองทองตามแคปชั่นเราเลย
อืม ครับ
เงินเงินทองทองในตอนนี้ไพ่บอกว่าการเงินการทองในตอนนี้ค่ะ ถ้าถามว่าจะจ่ายจ่ายกับอะไร จะจ่ายกับคนที่อายุสูงกว่า อายุมากกว่า หรือมีความต่างกันทางอายุ บางทีอายุน้อยกว่าก็ได้ด้วยเหมือนกัน จ่ายไปกับการเรียนการศึกษา จริงๆมันเป็นรอบการจ่ายที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว แต่แบบ เอ๊ะ ปกติไอ้รอบเนี้ยไม่เคยมีปัญหาเลย แต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันตึงๆมือ
อืม
หรือรู้สึกว่า ปกติการเรียนนี้จ่ายได้เต็มเลย แต่กลายเป็นว่าในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎ ขอจ่ายทีละนิดละกัน เออบอกลูกว่าเรียนคอร์สเนี้ย
อืม
แม่ขอจ่ายพ่อขอจ่ายเท่านี้ก่อน
อืมครับ
ประมาณนี้ ถ้าสำหรับคนทำงานเขาก็บอกว่าช่วงนี้การเงินของคุณมีเกณฑ์ที่จะออกไปกับการเรียนการศึกษา การที่คุณต้องจ่ายเงินไปเพื่อให้ได้ความรู้ให้ได้ใบประกอบวิชาชีพอะไรกลับมา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่คุณต้องจ่ายอยู่แล้ว แต่จังหวะนี้คือแบบ
อืม
เอ๊ะ เลือกได้ก็ไม่อยากจ่ายนะ
อืมอ่ะในมุมของการจ่ายนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ย อะไรที่มันจ่ายแล้วถูกต้อง จ่ายแล้วมีหลักฐานชัดเจนจ่ายตามกฎตามเกณฑ์ตามระเบียบ
อืม
อันนั้นน่ะถ้าควรจ่ายจ่ายแต่ถ้าสามารถเอ่อยืดได้เลื่อนได้อุทธรณ์ได้ขอได้ก็เลื่อนไปก่อน
อืม
แต่อะไรก็ตามที่มันไม่ถูกครรลองทองธรรมในช่วงเดือนนี้ไม่ควรที่จะไปแตะต้องไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งยอมเสียยอมช้ายอมอะไรก็ได้ครับแต่อย่าเพิ่งไปจ่ายอะไรที่มัน
อืม
ไม่ถูกต้องนะครับมันจะมีผลกับการเงินในเรื่องของการระวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองทันที
อืม อ่า
นะครับ
ใช่แอนขอเพิ่มเติมอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้เราบอกว่าเรื่องที่ต้องระมัดระวังใช่ไหมเรื่องที่ต้องระมัดระวังอะระมัดระวังการจ่ายไปทีละเล็กทีละน้อยแต่สุดท้ายแล้วอะไอ้รายจ่ายที่มันเป็นรายจ่ายประจำปีรายจ่ายหลักๆของคุณอยู่แล้วที่มันถึงรอบอะ
อืม อืม
แล้วกลายเป็นว่าคุณเนี่ยจ่ายทีละเล็กทีละน้อยรายทางมาเลยแต่พอไอ้รายจ่ายที่มันจำเป็นที่คุณจะต้องถึงรอบมันจ่ายอยู่แล้วอะกลายเป็นว่าคุณไม่มีจะจ่ายไม่พอจะจ่ายก็เลย
อืมครับ
ตามที่พี่หมื่นบอกเลยค่ะว่าใช้เงินต้องระมัดระวัง
อือฮึ อืมอ่ะ
อืม
คราวนี้มาในเรื่องของการมูบ้าง
อืม
นะครับจะแนะนำชาวราศีกรกฎอย่างแรกเลยทำบุญด้วยเงินสดนะครับอย่างที่สองไปกับครอบครัว
ค่ะ
ไปกับครอบครัวไปกับหมู่คณะญาติพี่น้องเนี่ยอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแต่ให้ระวังอย่างที่น้องแอนบอกทุกๆการเดินทางระวังการมีปากมีเสียงระหว่างการเดินทางนะครับโดยเฉพาะกับพี่กับน้องต่อให้มีปากมีเสียงแต่ถ้าเมื่อไปถึงที่ที่เราทำบุญหรือไปถึงจุดหมายแล้วทุกอย่างต้องจบนะครับแล้วจะเกิดผลดีกับสุดท้ายก็คือการไปมูไปขอพรกับพญานาคที่อยู่ในที่ที่ธุรกันดารหรือทำพิธีขอขมากรรมกับพระนาคปรกนะครับในเรื่องสุขภาพ
อืม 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 อืม
อ่ะคราวนี้น้องแอนขอพรเรื่องอะไร
ขอพรเรื่องอะไรดีคะชาวราศีกรกฎขอพรเรื่องการค้าค่ะอ่าในไพ่ก็พญานาคด้วยเหมือนกันขอพรเรื่องการค้าการขายการลงทุนเรื่องอะไรที่คุณวางแผนคุณตั้งใจไว้แล้วไพ่บอกว่าให้คุณขอพรได้ใครที่นับถือพระพิฆเนศก็ขอพรได้ด้วยเหมือนกันหรือศาลเจ้าจีนถ้าตามหน้าไพ่ก็ขอพรได้เลยไพ่บอกว่าตอนนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรักษาจะเป็นการดีหรือถ้าหากคุณมีเรื่องที่จะเสียเงินเสียทองเนี่ยขอให้เสียไปโดยมีสติเสียไปแบบ
อือฮึ
จากที่เสียมากก็กลายเป็นเสียน้อยแบบนี้
อืม อืม
ถ้าตามหน้าไพ่แล้วมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเสียทองแน่ๆกับอีกอย่างหนึ่งนะคะแอนฝากไปก็คือตามไพ่ใบแรกถ้าขอพรจากที่พี่หมื่นแนะนำแล้ว อีกอย่างหนึ่งคืออย่าลืมขอพรพระในบ้านหิ้งพระในบ้านทำความสะอาดหิ้งพระในบ้านให้ดีตลอดเดือนสิงหาคมจะเป็นผลดีกับชาวราศีกรกฎค่ะ
อืม อืม ครับ ขออวยพรให้กับชาวราศีกรกฎนะครับให้กลับร้ายกลายดีนะครับขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับกระทำการสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการครับ
ขอให้ตลอดเดือนสิงหาคมแล้วก็ตลอดที่รับชมคลิปนี้นะคะได้กำลังใจได้คำแนะนำและมีแต่สิ่งดีๆวิ่งเข้ามาหาชาวราศีกรกฎค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ